เป็นเพราะว่า
สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ ตอนนี้โอ้ ถึงร้านเหล็กแล้ว
อันนี้เหล็กกล่องอะไรดูมันเหมือน
เหล็กกล่องสอง
กล่องสองทำไมมันเล็ก
กล่องกล่องกล่องนิ้วครึ่ง
กล่องเกือบเกือบเกือบสอง
อันนี้เดี๋ยวคอยเอาไปเอาไปโอ้ยโทษเออเอารุ่นนี้แล้วไปเฮ็ดแปรข่อยนี่
เนาะ
นี่นี่นี่ข่อยจะเอารุ่นนี้แล้วไปทำแปร
ได้อยู่เนาะ ไม่รู้ว่าเท่าแก่อยู่หรือเปล่านะ
นี่นะทุกท่านเพราะว่า โอ้
มาจากนครพนม นครพนมเพิ่นบอก ครับบอกเพิ่นไว้แต่เมื่อวานนั่นล่ะว่าซื้อมา
อ่า
เราก็
อู้มีแต่ใหญ่ๆหนาๆเลยอ่ะ อือหือ ฮะ แม่นบ่
ที่แบบเหล็กดำที่งามๆมีเป็นสองคนยังบ่ได้แกะเลยครับ
เดี๋ยว เหล็กเหล็กดำ
เป็นสองคนหนึ่งยังบ่ได้แกะเลยนะ
โอ้บ่ฮอดตันแล้ว
สองคูณหนึ่ง
บ่มีเงินปานนั้น
ตัวนี้ยังบ่ได้แกะเลยนะยังใหม่ๆอยู่นะ
อันนี้ต้องไปทาสีเนาะ
เหล็กดำต้องทาสีเนาะ
ต้องทาสีบ้านเราบ่นิยมทา
เหล็กดำนี่โลเท่าไหร่
ซ้ำกันเบิดครับ
ซ้ำกันหมดเลยบ่
ครับ
อืมเหล็กดำสวยอยู่เนาะแต่ว่ามันต้องไปทาสีเนาะ
โอ้
เออทาสี
ซอยไม่น่าจะ
ที่สวยเยอะเลยแบบ
อ่า
เส้นใดที่มันบ่มีรอยบุบนี่มันจะแบบอยากจะงามๆทั้งนั้นเลยครับ
ต้องไปทาสี
อืม
แต่ว่าได้ทาสีเอา
ซื้อสีมาปองหนึ่งเป็นสีไอ้นั่นน่ะมันนั่งทาเอาก็ดีอยู่นะ
เป็นกันสนิม
เหล็กเส้นหนึ่งนี่ตกจักกิโลครับเดี๋ยวตัวนี้
มันมีหลายรุ่นครับ
นั้นแปดโล
อ่าพวกมิลมิลเดียวอยู่ แปดโลสามครับ
แปดโล
ครับผมแปดโลสาม
ส่วนไอ้กองสองอยู่ห้าโล
โลเท่าไหร่
โลละสามสิบบาทครับ
โลละสามสิบบาท
กว่าจะเดินทางมาถึงเรียนทุกปีเลยในซี
อืม
ช่วงนี้ยิ่งร้อน
มัน มันเริ่มสิมดแล้วเนาะ
อืม
ครับผมส่วนหลายกองสามมันอยากแบบว่า
อัน
เขานี่เขาจะเอา หลักๆนี่เป็นกองสามครับที่ที่เขามาเลือกใส่ส่วนหลายกองสามกองสองครับ
อืม
รวมหมดเมื่อกี้ก็ประมาณสิบหกตันกันนี่ไปเบิดไปเกือบหกตันเจ็ดตัน
อยู่โน่นเขาไม่ลงสักทีบอกโอ้สวยเนาะ
ที่ ที่สกลมันพื้นที่มันจำกัดนะ
เข้าเทนนะ
ท่าอุเทนมีเยอะอยู่นะท่าอุเทนก็ลงบ่อย
ฮะเข้าเทนก็ลงบ่
ท่าอุเทนก็มีครับลงเพราะลงก่อนที่นี่
โอ
แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเหลือเยอะเหลือน้อยเท่า
้ ผมเช็คโทรนั้นบอกว่าโอ้สาขาวานอนนะลงเหล็กแล้วอ่ะ
ครับก็
ผมก็เลยนึกว่าตรงนู้นไม่ลง
เขาลงก่อนหน้านี้มันอาจจะหมดไปก็ได้ผมไม่รู้ว่ามัน
เหรอ
อืม
มันลงก่อนหน้าพวกผม
อ๋อเขาลงก่อนนั่นอยู่
เขาลงก่อนนั้นเป็นเดือนนะครับถ้าเดือนเดียวก็แบบ
อืม บ่เหลือแล้วเนาะ เป็นกล่องเหลี่ยม
ที่แบบช่วงเมื่อกี้มันติดฝนเนี่ยถ้าเข้าถ้าหมดฝนนี่ก็เริ่มเลย
เริ่มลงแล้วบ่
เริ่มแบบว่า
โอ
เริ่มจะสต็อกของสต็อกอะไรมาว่า
้
พอได้อยู่นะพี่
หน้าฝนจะ
ไหนได้ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวหาถุงมืออะไรมาเลือกพอได้อยู่
มาเลือกเลยถ้างั้น
นี่กองกองสองกองอะไรมีอยู่
จัดการ เจ้าเอาลายซ้ำใดเจ้าข่อยเอาลายซ้ำใด
อาเจ้าเอาเจ้าเอาของเจ้าให้มันพอก่อนเดี๋ยวเรียกให้เจ้าก่อน
โอ้
นี่อันนี้เนาะทำเปเนาะหรือว่าคุณเอาโน่นไหม
ฮะ ไหน
ทำเปเปรียบเทียบราคากันดูไหม
ไหนอะ
ไอ้อันนั้นนะเปราคาเออ
ตัวนั้นเหรอ ซีซีลายนั่นเหรอ
ซีไลน์นะ
ไม่เอาเอาตัวนี้เลยนี่
เอานี่เลยบอก
นี่เลยนี่นี่นี่
มันถูกกว่าซีไลน์ไหม
ซีไลน์มันมีสองรุ่นครับ มีร้อยยี่สิบกับร้อยสี่สิบตัวนี้จะแพงกว่าซีไลน์เพราะมันห้าโลครึ่ง
เนี่ยบ่
เพราะมันมิลห้าครับ
ตัวนี้เป็น เส้นหนึ่งตก
ตัวนี้เป็นนิ้วสี่เอาเรียกนิ้วสี่
ตกจากบาทเส้นหนึ่งตัวนี้
ตัวนี้ห้าโลครึ่งครับ อยู่ที่ร้อยหกสิบห้าบาทประมาณนั้น
อ๋อ
ซีไลน์ก็มีสองเกรดมี A B A ก็ร้อยสี่สิบ B ก็
ซีลายบ่
โอ้อันนี้มันเหล็กหนาเนาะ
ครับมันเหล็กหนา
โอ้มันหนาด้วย
ครับ
โอ้อันนี้ก็สวยอยู่เลยเนาะ
อืม มันมีเยอะไหมเนาะแบบนี้เนาะบ่แม่นมี
ไม่ไม่เยอะครับ
มีสามเส้นสี่เส้นนี่บ่
มันลงมา
เยอะอยู่นะ
สามร้อยกว่าเส้นเขาคัดไปเกือบจะหมด
โอ้ กล่องสองก่อนดูก่อนฮะทุกท่าน
ที่เหลือจะเป็นกล่องสี่
โอ้
กล่องสี่กล่องสองลงมาเยอะ
ติดกลมก็มี
จะเป็นนิ้วครึ่งครับ พวกนิ้วครึ่งจะลงมาเยอะ
นิ้วครึ่งเนาะ
อืม
ลาย โอ้
โอ้นี่จะเยอะเลยเนาะ
อือฮึ
สองสี่ถูกต้อง
อือฮึ บูหนาเลยใหญ่เลยไม่
ไปเราเลือกเอาตัวนู้นนะเนาะ
อืมอืม
ขึ้นขึ้นว่ารถนะบ่ รถให้เอียงนะบ่ ครับผมได้ได้ผมว่า
เดี๋ยวเอากล่องสาม
นะพี่เอกเอาอันนี้บอทำแปรสรุป
เดี๋ยวเอาเอาตัวนี้กล่องก่อนแปรผมดูแล้วมันไม่แน่ใจว่ามัน ยังไง
อืม
ไป เลือกกันดีกว่าฮะทุกท่าน
ถุงมือก็ไม่ไหว นี่สวยอยู่นี่เอาเลยนี่
หืม สวยป่ะ
โอ้มันหนาเนาะ
เออรุ่นนี้แหละข่อยเห็ดแปร
หนาเนาะ เหล็กหนาด้วยเนี่ย เออเอาถุงมือ
นี่ฮะเดี๋ยวทุกท่านจะเลือกเหล็กกันก่อนเนาะ ได้ยินหรือเปล่าเอ่ยมา มาดูการเลือกเหล็กของพวกเราดีกว่านะครับ มาทุกท่าน
นะอาจิมดีเลยเนาะร้านเท้าทีมเนาะ
อืม
งานเราเนี่ย
มาไม่วะ ปึ๊บนี่ไหมสวยไหม อู้หนาเกิน หนาเกินมันจะหนักไป
ว่ากองสามนี่โอเคอยู่นะกองสามนี่ให้เลือกเยอะอยู่นะ
ฮะ อืม
กองสามนี่
โอ้นี่รุ่นหนาเกิน ฮะ
ถ้ามันหนาเกินมันก็จะหนัก
ใช่
แล้วมันจะหนักแล้วกิโลมันก็จะเยอะ
กลัวมันจะมันจะเยอะไปอ่ะ
กองกองสามมาเยอะอยู่กองสามเหลือเยอะอยู่ แต่ว่ากองสองไม่ค่อยมีให้เลือกเท่าไหร่
อืม
กล่องสองกล่องน้อยครับประมาณร้อยกว่าเส้นมามัดเดียวก็เลยเหมือนไป
อ่านี่เห็นไหมสวยๆเยอะเลยคุณ
อืม ไหน
กองสามคุณจะใช้กี่เส้นนะ
โอ้ตัวนั้นหนาเนาะ
ถ้า
นี่เท่านี้นี่พอดีนะ
ถ้าไม่งั้นก็ต้องเป็นเหล็กยำ ยำจะสวยเยอะ
นี่แหละนี่แหละเอาตรงนี้ ประมาณสักสิบเส้น
อันนี้บอก
อืมเอาเลย ได้ไหม
ได้อยู่
อืม เดี๋ยวใส่ถุง
โอ้สวย สวย เอ้ยนี่ไง
อืมตัวนั้นได้อยู่ โอ้ถุงมือ
โอ้ได้อยู่นี่
หนาเกิน เอาแบบพอดีพอดี หนักมือ โอ้หนักอึ้งเลยตัวนี้ เออตัวนี้ได้อยู่นี่ อ่าเดี๋ยวนะ
เกียร์กู เกีย
เนาะ
เคยอันเดียเขาเรียกเอาปืนอยู่เลย
หนึ่ง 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 สองสาม สี่
ได้คุณ
ห้าหก
ก็ได้อยู่
อืม
เจ้ามันเป็นถุงมือ เกี่ยงมันจะมาเป็นน้องเราไม่เจาะถุงมือ
ถุงมือ
แม่ไม่ถุงยาทำอะไรกู
ห้า
ฮะคุณโดนแล้วเหรอ
เปล่าผมกำลังคิดอยู่ว่ามันประมาณสักกี่เส้นดี
นึกว่าโดน ได้อยู่นี่ โอ้นี้สวยเลย
อือฮึ
นี่
สวยได้อยู่ หนึ่งสองสาม
ได้อยู่ได้อยู่
สี่ อืมอันนี้คืออยู่ สองสองโอเคเลย
ถ้ามีเวลาเนาะทาสีเนาะ เดี๋ยวเลยนี่
ฮะ
ทาสีนี่
ไม่ไหวเลยทาสี
สวยใช่ไหม
โอ้ไม่ไหวอะ จะไปเปลืองสีอีก
ใช้สังกะสีด้วยนะครับ
อันนี้แหละครับผม
อ๋อ
ใครเหลือให้เราเนี่ย
ขออภัยนะฮะอาจจะเสียงดัง โอ้หนาปึ้งเลยตรงนี้ โอเคได้อยู่
เอาเปล่ามันเล็กกว่าไม่เอาบ่
แมว โอเคฮะ ขอบคุณครับผมคลิปนี้ก็ ตอนนี้เรามาถึงร้านเหล็กแล้วเนาะนะสั้นเดี๋ยว ขออนุญาตเลือกกันต่อเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ว่าจะได้แค่ไหนยังไงเนาะ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับผม